ครับก็สวัสดีครับน้าๆนะครับผมน้ารินทร์ด่านช้างครับ วันนี้ให้มาดู กระชังนะครับ แต่ยังไม่เสร็จนะครับผม อาจจะได้ยินเสียงป้องแป้งป้องแป้งนะครับฝนตกนะฮะ อันนี้ได้ท่อนหนึ่งแล้วครับ อันที่ผมลงคลิปทีแรกนะฮะ ยาวสามเมตร เอ่อช่อง วงนี่ประมาณห้าสิบนะครับ ช่องนี้ อยู่ประมาณห้าสิบเหมือนกัน ไม่รู้จะยาวไปหรือเปล่า นี่ฮะ ช่องละห้าสิบมีสี่ มีสี่ สี่ห่วงด้วยกัน นะครับผม แล้วก็มีสิบ สี่สิบเซน นะครับสี่สิบเซนสองห่วง นี่ฮะ สี่สิบเซน อันนี้สามสิบเซนนะปาก ปากสามสิบเซนนะครับ ก็ ยังไม่เสร็จดีนะฮะ พอดี ได้เย็บหมดยังไม่ได้ออกไปซื้อ <laughs> โอเคเลยนะครับ กลัวเพื่อนๆจะคิดถึงนะฮะ ก็เลย มาลงคลิปให้ดูกันก่อนนะครับนี่ฮะ โอเคครับก็ได้ประมาณนี้ฮะ นี่ครับ แนะนำได้นะครับเพื่อนๆครับ กับที่ผมถัก ตรงก้นนะฮะ นะฮะ โอเคเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม